นี่นะครับพ่อผมกำลังจะแขวน
เป็นเป้า
เป้านะครับที่ด้านบนเนี่ย
เดี๋ยวเรายิงกับหนังสติ๊กทุกคน เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองยิงเป้า เป้านี่เป้าไม่บินไม่บินนะ นี่นะ ได้เลยเดี๋ยวเราไปยิงกันครับนี่นะคนนะยิงหนังสติ๊กนะทุกคนเห็นเป้าตรงนู้นไหม เห็นเป้าตรงนู้นไหม มา
เดี๋ยวนะ
โอ้ย
โอ้ย
<laughs> มันมีทุกคน มันมียางขาดด้วยเมื่อกี้ตรงเนี้ยนี่ หนังสติ๊กขาดเลยนะเมื่อกี้เนี่ยง้าง นี่ขาดอีกอันนึงละ นี่เมื่อกี้ทุกคนเห็นไหมมันเกือบดีดหูเลยทุกคน <laughs> อ่ะเดี๋ยวลองให้ลิปเชียวดู โอ้ เดี๋ยวให้คุณปู่ยิงให้ดูนะ เอ้าคุณปู่ <laughs> ปู่ก็ยิงไม่ถูกแล้วปู่
ไปไม่กรุง
ไปไม่ตรงแล้ว เฮ้ยไม่ถูก ไม่เดี๋ยวปู่ฟลุกอย่างเดียว โอ้ย ยี่รู้ทั้งกันยี่รู้เลย